สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง YouTube Channel นพนันทีวีนะครับสำหรับวันนี้นะครับได้นำความหมายฉบับย่อนะครับหรือว่าเป็น keyword ของไพ่ Lenormand นะครับมานำเสนอให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับพร้อมกันแล้วไปกันเลยนะครับ keyword ของไพ่ Lenormand นะครับซึ่งไพ่ Lenormand นี้ผสมผสาน ครับเด็กแจ็คโพดำนะครับการริเริ่มการไร้เดียงสาความซื่อสัตย์ความอ่อนเยาว์น่าทะนุถนอมนะครับ14สุนัขจิ้งจอกนะครับ9ดอกจิกนะครับเจ้าเล่ห์เฉลียวฉลาดหลอกล่อชำนาญระแวดระวังไม่ซื่อสัตย์ทรยศสีส้มนะครับ15หมีนะครับแข็งแกร่งท้วมปกป้องเงินกองทุนสมบูรณ์หัวหน้าสีน้ำตาลนะครับ16นะครับก็คือดวงดาวนะครับ16โพแดงนะครับเป้าหมาย เลื่อนขั้นเกียรติยศได้รับการยอมรับนะครับพบค่ำ ระบบฮอร์โมนนะครับ34กุญแจไขปัญหาสารพัดนะ password แนวทางแก้ไขคำตอบนัยสำคัญ34ป่าการเงินน้ำลึก ทรัพย์สินพาณิชยกรรมของเหลวอุดมสมบูรณ์35นะครับสมอเรือนะครับ9โพธิ์ดำนะครับหมายถึงอาชีพการงานนะครับชายหาดน้ำตื้นจุดยึดมั่นนะครับหลักประกันสุดท้ายนะครับ36ไม้กางเขน6ดอกจิกนะครับภาระสิ้นสุดแกนหมุนศาสนา ทุกชะตากรรมนะครับ ครับนี่ก็คือทั้ง36ใบนะครับเป็น keyword ย่อๆมานะครับของไพ่ Lenormand นะครับคงจะเป็นประโยชน์อยู่บ้างสำหรับผู้ที่เริ่มต้นสนใจนะครับในการ ศึกษาหาความหมายนะครับของไพ่ Lenormand นะครับ สำหรับท่านที่มีข้อสงสัยอะไรนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์ถามด้านล่างได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ